วันแม่ปีนี้ ผมอยากซื้อรองเท้าให้เขาสักคู่หนึ่ง ซื้อของอร่อยไปให้เขากิน แต่ ผมจำไม่ได้ว่า เขาใส่รองเท้าเบอร์อะไร ชอบกินอะไร
อยู่ไหนเนี่ย
แม่หาอะไร
บัตรโรงพยาบาล ใส่มาแล้วนี่ ไหน
ลืมมั้ยเนี่ย ลืมชัวร์ อยู่ในรถเปล่า
ไม่รู้
เอางี้แม่เดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปหาในรถให้
โอ้ มี930ไหมจ๊ะ
มีแต่980ครับ เอาไหมครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะฉันตามของฉันมาทุกงวดเจ้านี้มีไหม930
นี่ไงแม่ตกอยู่ในรถเนี่ย เอ้า ซื้ออีกแล้ว
เออนะ ไป
ผลตรวจเป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้ความดันโลหิตของแม่คุณสูงมาก
มากับลูกชายค่ะ
และมีโรคเกาต์สูงด้วย
เขาก็ไม่มีเวลางานเขายุ่งเขาเป็นสถาปนิกค่ะไปออกแบบ สร้างบ้านสร้างตึกอะไรเยอะแยะ
คุณครับ
ครับ
คุณจำได้ไหม
จำได้ไหมลูก
คุณจำได้เปล่า
จำได้ไหม งั้นเอาใหม่ FEBRUARY ใช่ February กุมภาพันธ์ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนกางแขนขึ้นและลงพับแขน มือแตะไหล่ชูมือตรงหมุนไปรอบตัวหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก FEBRUA
แม่อยู่เปล่ากลัวผี
U U U U
มันมีตาสีเหลืองด้วย ตัวมันเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับ เขามันยาวมากเลย
หน้ากลมๆแล้วก็มีจงอยสองแฉก สีเขียวมีผ้าคลุมสีแดง
Yes! Yes!
แม่ไปแล้วดีครับ พ่อไปแล้วนะ
คิดหรือยังจะต่ออะไร
ผมก็จะเรียนสถาปัตย์ที่กรุงเทพอะแม่
สถาปัตย์ จบมาจะทำอะไร
มันก็ทำได้หลายอย่างเป็นสถาปนิกนักออกแบบรวยๆก็มีเงินเต็มไปหมดเลย
จะทำอะไรกินรับราชการอย่างพ่อดีกว่า
ก็ผมไม่ชอบแบบนั้นน่ะ ผมชอบวาดรูปผมชอบออกแบบแม่จำไม่ได้เหรอ
ของโปรดแก
กลับมาแล้วครับ
คุณครับ
ครับ
คุณจำได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวหมอจะทวนให้อีกครั้งนะครับ คุณต้องให้แม่คุณหมั่นทานยาอย่างต่อเนื่อง2 เม็ดเนี่ยกินก่อนอาหารเช้าต้องกินก่อนครึ่งชั่วโมงและอีก2 เม็ดหลังเนี่ยทานหลังอาหาร